สวัสดีค่ะชาว YouTube Socialcam Facebook ทุกคนนะคะ ตอนนี้กำลังมาดูที่ออฟฟิศนะคะทาวน์โฮมของ LOOKNAM เองอ่ะวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องที่ว่าอะไรรู้ไหม คือหลายคนเนี่ย เห็นว่าใน ไอ จี น้ำแล้วก็ใน Socialcam น้ำนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องเออการใช้ชีวิตต่างๆทำยังไงให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็บางคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วน้ำประสบผลสำเร็จอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็อยากจะบอกว่านะอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ น้ำอยากเป็นกำลังใจทุกคน ตอนนี้น้ำซื้อบ้านหนึ่งหลัง ซื้อทาวน์โฮมหนึ่งหลังนะคะ อันนี้คือจะมาทำทาวน์โฮมทำออฟฟิศต่อหัวมุมอะมันแพงอยู่แล้วแหละน่าจะรู้ แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินสดเป็นหนี้เป็นหนี้เป็นสิบล้าน <laughs> ฉะนั้นน้ำต้องขยันมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่เปิดคลิปมาดูบางคลิปก็จะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอยู่กับจำบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ คืออยากจะให้โฟกัสที่ว่าคนเอ่อคนเราไม่มีอะไรไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครเป็น ไม่มีใครจะแบบว่ารู้ได้ว่าชีวิตฉันจะต้องประสบความสำเร็จบางคนรวยเป็นร้อยล้านแต่ไม่รู้จักการใช้ชีวิตไม่รู้รู้จักใช้แต่ไม่รู้จักหามันก็หมดถูกไหมคะ แต่น้ำอ่ะต้นทุนชีวิตคนเรามีไม่เหมือนกันฉะนั้นอย่าน้อยใจโชคชะตา อย่าโทษพ่อแม่ อย่าโทษครอบครัวที่เขาไม่มีให้เรา อย่าโทษที่เราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์เราเกิดมาเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้แต่เราเลือกกำไรชีวิตของเราได้ว่าเราจะให้มันมีมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ความขยันของมัน อยู่ที่ความขยันของเรานั่นเองนะคะ ก็อันนี้นะคะกำลังต่อเติมกำลังทำตกแต่งเดี๋ยวถ้าใกล้ๆเสร็จนะคะน้ำจะมาให้ดูอีกทีนึงปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจอยากให้ทุกคนแบบเออแสดงความดีใจกับน้ำด้วยดีไหมแล้วก็ที่สำคัญนะคะกำลังจะขายคอนโดที่ลาดพร้าวนะคะคอนโด ไอ ดี โอ ใครสนใจนะคะมาดูยังไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ออกต้องรออันนี้เสร็จก่อนนะคะ นี่อันนี้ตอนนี้น้ำอยู่ในหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรวะ ของแสนสิรินะคะ วิภาวดีหกสิบใครใครอยู่ในนี้ก็บอกกันได้นะมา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 เป็นเพื่อนบ้านกัน ก็ต้องดูทุกอย่างค่ะ เกิดมานะก็ไม่เคยรู้หรอกว่า การดูบ้านมันจะยากขนาดนี้ มันถึงเวลาแล้วหรอที่เราต้องมาทำปกติคุณพ่อคุณแม่ จะต้องมาเป็นคนดูแล้วเราต้องแบบรับผิดชอบทุกอย่างเองอะแท้งน้ำกี่ลิตรลงตรงไหนถังอึอยู่ตรงไหนแบบมันยากมากเลย แต่ว่ามันก็ต้องพยายามกันต่อไปเนาะนี่ทุกอย่างนะคะก็ต้องดูแลหมดตรงนี้เดี๋ยวจะปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ยังไม่รู้เลยว่าจะปลูกต้นอะไรดีใครรู้ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะนี่ต้องปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ หลายอย่างทั้งหมดมันมีสามชั้นนะคะ มาเป็นเพื่อนบ้านกันไหม <laughs> เออนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังท้อกำลังเหนื่อยๆนะคะ ลอง เราลองน้ำอยากจะบอกว่าดูชีวิตของคนที่เขารวยค่ะ อย่าไปอิจฉาเขาแต่เราต้องบอกตัวเองเราตอบบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบมีแบบนั้นให้ได้มันจะได้เป็นกำลังใจ ถ้าเราดูคนที่ด้อยกว่าเนี่ยเราก็จะเป็นข้ออ้างให้กับตัวเองที่ว่าเอ้ยขนาดเอ้ยเรายังดีกว่าคนที่เขาไม่มีแขนไม่มีขาก็ดีแล้ว อันนี้มันเป็นการเหมือนแบบไปดูถูกเขาด้วยนะคะ ไม่เอาไม่เอาเราคิดใหม่ใครที่กำลังท้อใครที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจใครที่กำลังจะคิดถึงเรื่องในอนาคตนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่น้ำอยากจะบอกคือ คนเรามันมันไม่แน่ไม่นอนนะคะทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ดวงน้ำไม่เคยคิดว่ามันอยู่ที่ดวงนะต่อให้ไม่มีหรือว่ายังไงก็แล้วแต่น้ำต้องบอกกับตัวเองว่าฉันชีวิตฉันจะต้องสบายลูกฉันจะต้องสบาย ครอบครัวฉันจะต้องสบายแล้ว เหมือนกับแบบมันก็ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นนะคะใน ในขณะที่คนอื่นเขากำลังไปเที่ยวเล่นไปดูข้าวกินข้าวดูหนังช้อปปิ้งแบบโอ๊ยสนุกสนานถ่ายรูปลง มาไม่มีเวลานะเอาเวลานั้นมาหาเงินดีกว่าไปละบ๊ายบาย
แต่ว่าใครอยากจะมีหน้าใสไร้สิวนะคะ หน้าติดแป้งเนี่ยต้องคุยกับลูกน้ำเลยค่ะ วันนี้นะคะ ลูกน้ำมานำเสนอตัวเซตโซดานะคะ นี่เลยแค่ล้างหน้านะคะ อันนี้คือล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ แล้วก็ใช้โซดาโฟมนะคะ ล้างหน้าเป็นประจำทุกวัน ทาทาไปนะคะ มันจะเกิดฟองฟูทิ้งไว้สัก สองถึงสาม นาทีค่ะ ก็จะเป็นการมาสก์ไปในตัวด้วยปกติลูกน้ำเนี่ยก็จะล้างหน้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็อาบน้ำถูสบู่นะคะ หลังจากนั้นฟองมันก็จะฟูขึ้นแบบนี้เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับผิวนั่นเองนะคะ นี่เป็นการทำความสะอาดแบบล้ำลึกที่จะทำให้หน้าดูเนียนเด้งเนี่ยแล้วเป็นไม่ก่อให้เกิดสิวด้วย ถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าสะอาดเนี่ยสิวมันก็จะไม่มาหานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวลูกน้ำก็จะไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเป็นคอกระเช้าไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ อามาและหลังจากที่เราล้างหน้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทาครีมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโซดาฟิลเลอร์ active ค่ะ ใช้ก่อนนอนนะคะ ใช้ครั้งแรกเนี่ยก็ใช้ติดกันไปเลยนะคะ เจ็ด วันหลังจากนั้นใช้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอนะคะ เพราะว่าเป็นการบำรุงหน้าสูตรเข้มข้น จะทำให้ผิวหน้าเนียนเด้งเด็กดึงดังเลยนะคะ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนทั่วประเทศที่มีประมาณ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะคะ <laughs> หรือว่าสนใจเป็นตัวแทนอยากรวยกับเราเนี่ยก็ add ไลน์มาหาลูกน้ำได้นะคะที่ ไลน์ Fairy Fanatic ค่ะ